ครับท่านครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่ คลังสินค้าจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ วันนี้อยู่กับ สมาชิก ทุกท่านเลยหลายท่านเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ร่วม10ท่านนะครับ วันนี้มีข่าวดีครับ เพราะว่า ผมอยู่กับสมาชิกนะครับที่เป็นอาจารย์นะครับที่ ทราบข่าวว่ามี ปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับท่านอาจารย์พิสมัยนะครับ ปัด
แบบชาเท้า
ชากาวโอเคนะครับ ป่วยมาร่วม 20 ปี
ค่ะ
นะครับ แต่มาพลิกฟื้นชีวิตเพราะ upline นะครับ ที่ท่านอาจารย์ดารานะครับ
ค่ะ
ท่านอาจารย์ดาราเป็น upline เนาะนะครับอันนี้เป็น
ใช่ค่ะ
downline
ใช่ค่ะ
ป่วย 20 ปีนี่อธิบายได้ไหมครับว่า เป็นแบบไหนครับ ในระดับไหนครับ ป่วยแบบไหนครับเชิญเลยครับ
ตอนแรกนะคะดิฉันเกิดอุบัติเหตุค่ะเกิดอุบัติเหตุแล้วทีนี้ผ่าตัดสมอง แล้วก็เลยกลายเป็นอัมพาตค่ะตอนแรกเป็นอัมพาต
ครับ
พอดีก็มากายภาพบำบัดแล้วก็ดีขึ้นมาก็ มาเป็นอัมพฤกษ์เป็นซีกนี้ค่ะจะอ่อนแรงหมดเลยซีกนี้อ่อนแรงหมด ก็เลย มาใช้ ไม้เท้า
ต้องใช้ไม้เท้าพยุง
ค่ะต้องใช้ไม้เท้าในการ
ครับ
ดำรงชีวิต
ครับ
<laughs> ทีนี้
20 ปีนี่คืออยู่อย่างนี้เลย
20 ปีตั้งแต่ ค่ะตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุก็พ.ศ. 2545ดิฉันก็ใช้ชีวิตอย่างนี้มาตลอด
ครับ
จน มาปลายปีเนาะ
ใช่ค่ะประมาณ
ก็มา ปลายปีประมาณเดือนกันยา
กันยา
ก็เลย
ปี
ปี65 ค่ะ
ปี 65
65ท่าน upline ก็เลย
ก็เลยชวน
ชวนมาทำธุรกิจหรือว่ายังไงครับ
ค่ะชวนมาฟังดูมาเข้าฟังก์ชันมาดูแล้วทีนี้ก็
ครับครับ
พอดีมาแล้วดิฉันก็เลย ลงพันดีๆค่ะ
ก็คือพอเข้ามาดูบรรยากาศเสร็จแล้วท่านอาจารย์พิสมัยก็เลยเห็นสินค้า
ค่ะเข้า มาดูบรรยากาศ เป็นสินค้าค่ะ
ว่าน่าจะดีใช่ไหม
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่มั่นใจล่ะ
ยังไม่มั่นใจ
ก็เลย เขาเรียกว่าจองไว้ก่อนใช่ไหมครับ ทางทีวีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ
ก็ได้ ตัวยาไปกินตอนนั้นได้รู้สึกจะได้ตัวนี้
ครับ โอลัมซี
ก็ โอลัม
อาโอลัม
โอเคแล้ว
ซี่
ซี่
ก็
แล้วก็ตัวนี้
อัลฟา
อัลฟา
ค่ะไปกิน
ครับแล้วก็ G69 เนาะโอเค
ค่ะ ได้ไปแล้วกิน
รู้สึกว่ามันเปลี่ยนเลย
มันก็รู้สึกว่าดีขึ้น
โอ้โห
พอดี
เจียวเจียวเจียว
ทุกท่านครับ
พอรู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว
เยี่ยมเลยเนาะ
เยี่ยม
ดิฉันก็เลยมาลง
ครับผม
ไอ้
แฟนแฟนชาย
แฟนใจ
นั่นน่ะสิครับคือพอสินค้าดีใช่
ปีนี้
ซี่
ไหม
ใช
ค่ะ
ก็เลย่ มีความประทับใจครับทุกท่านครับคือ
ค่ะมีความประทับใจขึ้นก็เลยมาลง
เขาไม่ท่านอาจารย์ไม่ได้คิดว่าอยากจะทำธุรกิจหรอกครับ
ค่ะ
ถ้าพูดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
คือทดสอบสินค้าแล้วประทับใจก็มาซื้อไปกินไปใช้
ค่ะ
เป็น มินิเนาะ
ใช่ค่ะ
แฟรนไชส์มินิ
ค่ะ
แล้วทีนี้ยิ่งกินยิ่งเป็นยังไงท่าน
ก็ดีขึ้นค่ะ
เออ
ดีขึ้นก็แต่ก็ยังไม่ได้วางไม้เท้านะคะยังไม่ได้วางไม้เท้า
ใช่ครับ ตอนวางไม้เท้านี่ท่านใช้โครงสร้างอะไรผมถามเลยตรงๆเลย
โครงสร้างมินินั่นแหละค่ะ มินิ
แฟรนไชส์
ไม่มินิ
มินินี่มินิเริ่มวางแล้ว
ใช
ค่ะเริ่มวางแล้ว
่
แล้วปัจจุบันนี้เอาแบบเต็มเหนียวเลยเป็นโครงสร้างใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ็กเพสใช่ไหม
ค่ะ
เฟส
แจ๋วครับแจ๋ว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 
เอาตบมือให้ท่านหน่อยครับ โอ้
พอดิฉันเริ่มวางไม้เท้านะคะดิฉันก็ตัดสินใจลงใหญ่เลยค่ะ
ชีวิตคนเรา ครับ ครับ อืมเยี่ยมเลย
ลง
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ลงเอฟเพเลยแล้วทีนี้ก็ได้ไป
ทุกตัวเลย
ค่ะได้ทุกตัวได้กินทุกตัวเลยค่ะ
อ่า สุดยอดเลย แล้วปัจจุบันนี้เหมือนกับว่ามีความแข็งแรงมาก
แข็งแรงมากค่ะ
ท่านลุกขึ้นยืนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ้าวโชว์หน่อยโอ้
เอาเยอะครับ โอ้แจ๋ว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 
ทุกท่านครับ ไม่ใช่มีเราของจริงนะครับ ไม่มีคำว่า
ปาฏิหาริย์
ไม่มีการว่าจะมา present หรือหลอกกันนะครับนี่คือ
ใช่ค่ะใช่
บุคคลตัวจริง ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นคู่รักกันนะครับ เป็น upline แล้วก็เป็น downline ที่มาดูเรื่องราวของสินค้า แล้วก็ประทับใจแล้วก็ได้ผลเกินคาดครับทุกท่าน จากคนนอน 20 ปีนะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ไม้เท้าสามไม้
ค่ะ
ตอนนี้เอาเข้าพิพิธภัณฑ์แล้ว ตอนนี้จะวิ่งแล้วครับ พี่น้องครับ นี่คือเรื่องราว
ตอนนี้วิ่งแข่งหมาได้แล้ว
อ่า
เยี่ยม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 
โอ้ไม่ธรรมดานะท่านซีโอคงประทับใจมาก เอางี้แล้วกันอยากฝากให้ท่านอาจารย์พิสมัยนะครับ
ค่ะ
อยากจะรู้สึกยังไงกับสินค้าของเรานะครับ มันมีทุกตัวเนาะแล้วก็รู้สึกอะไรกับประธานบริษัทที่นำผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมเข้ามานะครับ ฝากบอกท่านได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ท่านชมรายการเราอยู่นะครับ
ก็ รู้สึกประทับใจในสินค้าทุกตัวเลยค่ะแล้ว